หากคุณทำงานเป็นนักบัญชีที่เก่งมาก แต่กลับไม่สามารถควบคุมการเงินของตัวเองได้ นั่นอาจเป็นสัญญาณที่บอกว่ามีบางอย่างไม่ปกติในชีวิตคุณ
เอ๊ะ หมายความว่ายังไงคะพี่เดียว นักบัญชีไม่ได้ควบคุมการเงินตัวเองเหรอคะ
วันนี้เราจะมาฟังเรื่องของน้องปลาง อายุ สามสิบเอ็ด ปี นักบัญชีที่บริษัทข้ามชาติ ที่ต้องเจอกับปัญหาการถูกควบคุมทางการเงินจากคนรัก สวัสดีครับ เสียงไร้หน้าตอน เจ็ด
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้น้องแป้งมาพร้อมกับพี่เดียวค่ะ เรื่องที่เราจะได้ฟังวันนี้ เป็นเรื่องที่หลายคนอาจจะไม่เคยนึกถึงนะคะ
เรื่องของการถูกควบคุมทางการเงิน หรือที่เรียกว่า Financial Abuse ครับ ซึ่งเป็นรูปแบบหนึ่งของความรุนแรงในครอบครัวที่หลายคนมองข้าม
น้องแป้งเป็นนักบัญชีที่ทำงานกับตัวเลขทุกวัน คำนวณงบประมาณบริษัทมูลค่าหลายล้าน แต่กลับไม่สามารถตัดสินใจใช้เงินเดือนของตัวเองได้
และนี่คือเรื่องราวที่ทำให้เราเข้าใจว่า ความรุนแรงในความสัมพันธ์ไม่ได้มีแค่การใช้กำลัง แต่มีหลายรูปแบบที่เราต้องรู้จักป้องกันตัวเอง
น้องแป้งคบกับพี่โอ มาได้ หก ปีแล้วค่ะ พี่โอทำงานเป็นผู้จัดการฝ่ายขายของบริษัทอุปกรณ์การแพทย์ อายุ สามสิบห้า ปี
ช่วงแรก ๆ พี่โอเป็นคนที่ดูแลน้องปลางดีมาก จ่ายค่าอาหาร ค่าของใช้ต่างๆ ให้หมด บอกว่าไม่อยากให้แฟนต้องเครียดเรื่องเงิน
ฟังดูดีนะคะ มีแฟนที่ดูแลเรื่องการเงินให้
ใช่ครับ ตอนแรกน้องปลางก็รู้สึกดี แต่เมื่อเวลาผ่านไป เขาเริ่มแทรกแซงการใช้จ่ายของน้องปลางมากขึ้น ตั้งแต่การซื้อเสื้อผ้า ไปจนถึงการไปทานข้าวกับเพื่อน
แทรกแซงยังไงคะพี่เดียว
เริ่มจากการถามว่าซื้ออะไรมาราคาเท่าไหร่ แล้วก็ค่อยๆ เปลี่ยนเป็นทำไมต้องซื้อมีของเก่าใช้ได้อยู่ หรือเงินเดือนเธอควรเก็บไว้ ผมจ่ายให้แล้ว
อ๋อ ค่อยๆ ควบคุมให้รู้สึกเหมือนเป็นการดูแล
ถูกต้องครับ และขั้นต่อไปคือ เขาเริ่มขอให้น้องปางโอนเงินเดือนมาให้เขาจัดการ เหตุผลคือ ผมเก่งเรื่องการเงินกว่า จะช่วยวางแผนให้ดีกว่า
แต่น้องปลางเป็นนักบัญชีนะคะ ควรจะเก่งเรื่องการเงินกว่าด้วยซ้ำ
นั่นแหละครับ แต่พี่โอบอกว่า เรื่องงานกับเรื่องส่วนตัวมันไม่เหมือนกัน และผู้ชายควรเป็นคนจัดการเงินในบ้าน ซึ่งทำให้น้องปลางเริ่มสงสัยความสามารถของตัวเอง
นี่มันเป็นการ manipulation ทางจิตใจเลยนะคะเนี่ย
ใช่ครับ และเมื่อน้องปลางโอนเงินเดือนให้แล้ว เขาจะให้เงินกลับมาเป็นรายวัน เหมือนกับการให้เงิน pocket money เด็ก พอน้องปลางขอเงินเพิ่ม เขาก็จะถามไถ่ละเอียดว่าเอาไปทำอะไร
โอ้โห นี่มันทำให้รู้สึกเหมือนไม่มีอิสระเลยค่ะ
และที่แย่กว่านั้นคือ เมื่อน้องปลางได้เลื่อนตำแหน่งเป็น Senior Accountant เงินเดือนขึ้นเป็น หกหมื่นห้าพัน บาท พี่โอกลับไม่ดีใจ แต่บอกว่าเงินเยอะขึ้นแล้วต้องระวังการใช้จ่ายให้มากขึ้น
แปลกนะคะ ควรจะดีใจกันต่างหาก
ปัญหาใหญ่เกิดขึ้นเมื่อเดือนที่แล้ว ตอนที่น้องปลางอยากซื้อคอร์สออนไลน์เพื่อเรียน ซี พี เอ ราคา หมื่นแปดพัน บาท เพื่อพัฒนาความรู้ในการทำงาน
นี่เป็นการลงทุนในตัวเองที่ดีนะคะ
แต่พี่โอปฏิเสธ บอกว่าเสียเงินเปล่าทำงานได้อยู่แล้ว และเมื่อน้องปลางเถียงว่าอยากใช้เงินของตัวเอง พี่โอก็โกรธมาก บอกว่าถ้าเธอไม่เชื่อใจผม ก็เอาเงินคืนไปสิ
น้องปรางทำยังไงคะ
เขาตกใจมาก เพราะเมื่อคิดดูแล้ว เธอไม่มีเงินออมส่วนตัวเลย ทุกอย่างอยู่ในการควบคุมของพี่โอ กระทั่งบัตร เอ ที เอ็ม ของเธอเองก็อยู่กับเขา
โอ้โห นี่มันร้ายแรงมากเลยค่ะ
และตอนนี้น้องปลางเริ่มสงสัยว่าตัวเองกำลังถูกควบคุม แต่ก็ไม่รู้จะหาทางออกยังไง เพราะไม่มีเงินเก็บ และเพื่อนๆก็เริ่มห่างเหิน เพราะไม่เคยมีเงินไปร่วมกิจกรรมด้วย พี่เดี่ยว เรื่องของน้องปลางเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนของ Financial Abuse ครับ ซึ่งตามกฎหมายไทยถือว่าเป็นความรุนแรงในครอบครัว ตามพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้ถูกกระทำด้วยความรุนแรงในครอบครัว
แล้วจากมุมมองจิตวิทยาล่ะคะ ทำไมคนถึงทำแบบนี้กับคนที่รัก
ในทางจิตวิทยาเรียกพฤติกรรมแบบนี้ว่า coercive control ครับ เป็นการใช้กลยุทธ์ต่างๆ เพื่อควบคุมและสร้างการพึ่งพา โดยเฉพาะการควบคุมทางการเงิน เพื่อตัดทางออกของเหยื่อ
แล้วจากมุมมองพุทธศาสนาล่ะคะ
พระพุทธเจ้าทรงสอนเรื่องอำนาจสี่อย่าง คืออาติอำนาจ อายุอำนาจ โรคอำนาจ และธนอำนาจ การใช้ธนอำนาจเพื่อครอบงำคนอื่นผิดต่อหลักธรรม เพราะเป็นการใช้อำนาจในทางที่ผิด
แล้วทำไมน้องปลางถึงยอมให้เกิดเรื่องแบบนี้ได้คะ
นี่เป็นคำถามที่สำคัญครับ ในทางจิตวิทยามีแนวคิด Learned Helplessness คือการเรียนรู้ความไร้กำลัง เมื่อถูกควบคุมเป็นเวลานาน สมองจะปรับตัวให้ยอมรับสถานการณ์
แล้วมันเริ่มต้นแบบค่อยๆไป ค่อยๆเป็นใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ เรียกว่า normalization process เริ่มจากการดูแลที่ดูเหมือนความรัก แล้วค่อยๆ เพิ่มการควบคุม จนกลายเป็นเรื่องปกติ และเหยื่อเริ่มสงสัยความสามารถของตัวเอง
นี่เป็นเรื่องกฎหมายด้วยเหรอคะ
ใช่ครับ ตามมาตรา สาม แห่งพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้ถูกกระทำด้วยความรุนแรงในครอบครัว การควบคุมทางการเงินถือว่าเป็นการกระทำอื่นใดที่เป็นการทำร้ายจิตใจ และผู้ถูกกระทำสามารถขอคุ้มครองจากศาลได้
แล้วในแง่ของสิทธิแรงงานล่ะคะ เงินเดือนของน้องปลางเป็นผลจากการทำงาน
ตามกฎหมายแรงงาน เงินค่าจ้างเป็นสิทธิส่วนบุคคลของลูกจ้าง ไม่มีสิทธิควบคุมการใช้จ่าย แม้แต่คู่สมรสยังต้องได้รับความยินยอม การบังคับให้โอนเงินเดือนทั้งหมดถือว่าเป็นการละเมิดสิทธิ
แล้วน้องปลางควรทำยังไงดีคะ
ขั้นแรกต้องรู้จักสิ่งที่เกิดขึ้นก่อนว่านี่คือการละเมิดสิทธิ์ไม่ใช่ความรัก ขั้นที่ สอง ต้องวางแผนทางออกอย่างปลอดภัย
วางแผนยังไงคะ
หนึ่ง. ติดต่อธนาคารเพื่อเปลี่ยนรหัส เอ ที เอ็ม และขอบัตรใหม่ สอง. เปิดบัญชีใหม่ที่ธนาคารอื่น สาม. แจ้งฝ่าย เอช อาร์ ให้โอนเงินเดือนไปบัญชีใหม่ สี่ เก็บหลักฐานการถูกควบคุม เช่นข้อความ อีเมล
แล้วถ้าพี่โอไม่ยอมล่ะคะ
สามารถขอความช่วยเหลือจากมูลนิธิเพื่อสุขภาพจิตและสังคม หรือสายด่วน หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ ของกรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัว และหากจำเป็น สามารถยื่นขอคำสั่งคุ้มครองจากศาลครอบครัวได้
สำคัญมากเลยนะคะ ที่ต้องรู้จักป้องกันตัวเอง
และที่สำคัญคือการศึกษาเรื่องสิทธิของตัวเอง ทั้งในฐานะลูกจ้าง ผู้บริโภคและมนุษย์คนหนึ่ง เพราะความรู้คือการป้องกันที่ดีที่สุด
ใครที่เจอปัญหาคล้ายๆกัน อย่าคิดว่าเป็นเรื่องน่าอายนะคะ การขอความช่วยเหลือเป็นสิทธิ์ของเราค่ะ
และจงจำไว้ว่า ความรักที่แท้จริงต้องให้เสรีภาพและเกียรติซึ่งกันและกัน ไม่ใช่การควบคุมหรือการครอบงำ
เรื่องราวของน้องปลางวันนี้ เป็นแนวทางให้เราได้เรียนรู้ว่า ความรุนแรงในความสัมพันธ์มีหลายรูปแบบ และการควบคุมการเงินก็เป็นหนึ่งในนั้น
ใครที่มีเรื่องราวคล้ายๆกัน หรือต้องการคำปรึกษาเรื่องสิทธิทางกฎหมาย สามารถส่งมาที่ content at wirelessface dot com ได้ครับ
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และแชร์ให้คนที่คุณรักได้ฟัง เพราะความรู้เรื่องสิทธิเป็นสิ่งที่ทุกคนควรมีค่ะ
แล้วพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ